อะไร
กอไก่
กอ
กอ
ไก่
ไก่
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
Chicken.
ไม่ใช่ ขอ
กอ
ขอไข่
กอไข่
อันนี้ คอขวด คอขวด
กอไก่
no no อันนี้กอไก่กอไก่ขอไข่ขอขวด คอควาย
Say daddy. Daddy, daddy, look.
อันนี้
Daddy, look.
อันอันนี้งองาน งองานที่ทำงาน งองาน
ขอคน
โอ้คอคูณเห็นอันนี้ คอระฆังใช่ไหม
Uncle go
อันนี้
up there.
อันนี้งองู นี่ งู เห็นไหม งู
There's
อันนี้อะไร นี่อะไร
and the session.
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
Snake.
ไม่ใช่ snake งู
Ooh.
งูอืม
And the session.
โอเค งู
And the child.
แป๊บนึง
ไหนงองูแล้วอะไร